บอกลาภูเขาน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อภูเขาน้ำแข็งที่ถูกเรียกว่า A ยี่สิบสาม เอ ที่มีขนาดพื้นที่กว่า สามพันหกร้อย ตารางกิโลเมตร หรือใหญ่กว่ากรุงเทพสองเท่า ได้เกิดการแตกตัวออกเป็นหลายชิ้นส่วน จนไม่สามารถถูกเรียกว่าภูเขาน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกต่อไป และอาจจะละลายหายไปจนหมดภายในไม่ช้านี้
หุ้นไทย หุ้นสหรัฐ ทีเฟกซ์ กองทุน เริ่มต้นเทรดกับเรา save ต้นทุนให้คุณตั้งแต่บาทแรก ครบจบเรื่องลงทุนที่ Liberator
A ยี่สิบสาม เอ คือชิ้นส่วนขนาดใหญ่ที่แยกตัวออกมาจากหิ้งน้ำแข็งในทวีปแอนตาร์กติกา ตั้งแต่เมื่อ สามสิบเก้า ปีที่แล้ว และถูกติดตามโดยนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกอย่างใกล้ชิด ในฐานะหนึ่งในผลกระทบที่เห็นได้ชัดที่สุดของภาวะโลกร้อน A ยี่สิบสาม เอ เคยเกิดการแตกเป็นชิ้นมาแล้วหลายครั้ง ถูกกระแสน้ำและอุณหภูมิของน้ำทะเลค่อยๆละลาย จนปัจจุบันมันเหลือพื้นที่รวมประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตารางกิโลเมตรเท่านั้น และคาดว่าจะแตกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ซึ่งการละลายของมันยังจะส่งผลกระทบต่อระดับน้ำทะเลที่จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วด้วย ส่วนภูเขาน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้ ตกเป็นของภูเขาน้ำแข็งที่มีชื่อว่า ดี สิบห้า เอ ที่ลอยนิ่งอยู่ใกล้กับออสเตรเลีย ซึ่งมีพื้นที่ประมาณ สามพัน ตารางกิโลเมตร